นะคะ Let food be the medicine นะคะ เข้ากันกับ Canza มาก ๆ เลยนะคะ แต่ก่อนจะพูดถึง Canza เดี๋ยวขอพูดถึง Cancer ก่อนนะคะ หรือว่าโรคมะเร็งนั่นเองนะคะสำหรับสถิติโรคมะเร็งนะคะ ในผู้ชายนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาดู สาม อันดับแรกก่อนนะคะ อันดับหนึ่งเลยนะคะก็คือมะเร็งลำไส้ค่ะ อันดับสองคือมะเร็งปอด และอันดับสามคือมะเร็งตับนะคะ เรียกได้ว่าร้ายๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วในผู้หญิงล่ะเป็นยังไงนะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ โรคมะเร็งอันดับหนึ่งเลยนะคะ ก็คือมะเร็งเต้านมค่ะ รองลงมาก็คือมะเร็งปากมดลูก และอันดับสามคือมะเร็งลำไส้นะคะ จะเห็นได้ว่าเจ้ามะเร็งลำไส้เนี่ยมีปัญหามากๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ เพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารของเราจำเป็นต้องเลือกต้องคัดสรรแต่สิ่งดีๆเข้าไปนะคะ เพื่อจะทำให้ร่างกายของเรานะคะมีความแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ สำหรับสถิติของผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่ทั่วโลกนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ อันดับหนึ่งเลยนะคะ มะเร็งเต้านมค่ะ อันดับสองคือมะเร็งปอด และอันดับสามก็คือมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตล่ะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันดับหนึ่งของผู้เสียชีวิตที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยเกิดจากมะเร็งปอดนะคะ อันดับที่สองคือมะเร็งลำไส้ใหญ่ และอันดับสามก็คือมะเร็งตับนะคะ เห็นไหมคะว่า เจ้าโรคมะเร็งเนี่ยมีความน่ากลัวมากเลยนะคะ และจากข้อมูลขององค์การอนามัยโลกนะคะ เขาได้สรุปเอาไว้ว่า อัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยนะคะ มีมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นั่นหมายความว่าผู้ป่วยมะเร็ง หนึ่งร้อย คน เสียชีวิต ห้าสิบ คน ค่อนข้างเยอะและเป็นที่น่าตกใจมากๆเลยนะคะ แล้วเป็นยังไงบ้าง แน่นอนค่ะว่าในตอนนี้นะคะเภสัชกรเองมีการผลิตพัฒนายามาเป็นจำนวนมากนะคะทำให้ยาเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่แน่นอนอะไรที่ดีขึ้นย่อมมีราคานะคะ ถ้าดูจากการรักษานะคะ ค่ารักษาของมะเร็งเต้านมเนี่ยระยะแรกนะคะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทเลยทีเดียว แต่ถ้าเป็นในระยะแพร่กระจายนะ stage สาม stage สี่แล้ว ราคา up ขึ้นไปอีกนะคะ อยู่ที่ประมาณห้าล้านแปดแสนบาทเลยทีเดียว เรียกได้ว่าซื้อคฤหาสน์หลังใหญ่ๆได้เลยนะคะ แล้วก็มะเร็งปอดหรือว่ามะเร็งลำไส้เนี่ยนะคะ ค่ารักษาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดแสน บาทจนถึงหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทเลยทีเดียวค่ะ เห็นไหมคะว่าการป้องกันเนี่ยย่อมดีกว่าการรักษาอยู่แล้วนะคะ แล้วอาหารอะไรล่ะที่เหมาะกับร่างกายของเรานะคะ วันนี้ปิ่นจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ NUTRIGA CANZA นะคะ ซึ่งผสมผสานสารสกัดต่างๆ มากถึง หก ชนิดด้วยกันนะคะ มีอะไรบ้างมาเริ่มต้นที่ตัวแรกนะคะ เป็นพลูคาวนั่นเองค่ะ พลูคาวเนี่ยนะคะเป็น พืชเป็นสมุนไพรนะคะที่มีการใช้มาอย่างยาวนานและเป็นพันๆปีแล้วนะคะโดยโดยเฉพาะในทวีปเอเชียของเรานะคะแล้วก็มีงานวิจัยที่หลากหลายมากๆนะคะถือได้ว่าเป็นยาสมุนไพรตัวหนึ่งที่มีประโยชน์มากๆเนื่องจากว่ามีสาร Flavonoid ค่ะรวมไปจนถึงสาร Quercetin นะคะซึ่ง มีการทำงานได้ดีในร่างกายนะคะ ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะคะ อนุมูลอิสระเราต้องเจออยู่แล้วนะคะ แต่จะทำยังไงให้มันลดลง ทานพลูคาวได้นะคะ แล้วก็ช่วยลดในเรื่องของการอักเสบได้ด้วยนะคะ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเจ้าตัวพลูคาวเนี่ยนะคะ สามารถที่จะช่วยต้านมะเร็งได้ค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือ มะเขือเทศนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าสีเขาสวยมากเลยนะคะ แล้วเขาเนี่ยมีสารสำคัญก็คืออยู่ในกลุ่มของแคโรทีนอยด์นะคะ ซึ่งตัวของ มะเขือเทศเองเนี่ยนะคะ นอกเหนือจากในเรื่องของทำให้ผิวพรรณสดใสดูสวยงามแล้วนะคะ ก็ยังช่วยในเรื่องของการลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคมะเร็งได้อีกด้วยนะคะ แต่ว่าการที่เราจะกินทั้งพลูคาวหรือว่ามะเขือเทศให้ได้ปริมาณที่พอเหมาะเนี่ยอาจจะต้องกินในปริมาณที่เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกสารสกัดเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมีโคเอนไซม์ คิว เท็น ค่ะ เจ้าตัวโคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยนะคะเขาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในเซลล์ของร่างกายค่ะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยมีความเป็นเด็กนะคะทำให้ชะลอวัยได้นะคะ แล้วก็ช่วยลดการอักเสบได้ค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ โคเอนไซม์ คิว เท็น ค่ะยังมีงานวิจัยนะคะที่พบว่าเขาเนี่ยได้เอาโคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะไปให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งทานนะคะ พบว่าสามารถที่จะลดอาการ อ่อนแออ่อนเพลียจากการได้ยาเคมีบำบัดได้นะคะทำให้คนไข้เนี่ยรู้สึกสดชื่นนะคะ ลดอาการอ่อนเพลียได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ชาเขียวก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เรารู้จักกันเป็นเวลานานแล้วนะคะ เจ้าตัวชาเขียวเนี่ยนะคะเขามีความสามารถหลากหลายอย่างเลยนะคะ เนื่องจากว่าเขามีสารนะคะที่ชื่อว่า อี จี ซี จี นะคะหรือว่า Quercetin นะคะสองตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ เรียกได้ว่าเป็น super antioxidant เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ช่วยลดในเรื่องของอาการอักเสบได้นะคะ แล้วก็ยังช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคมะเร็งได้ด้วยนะคะ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะคะก็คือเบต้าแคโรทีนค่ะเบต้าแคโรทีนนะคะเขาเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน เอ ค่ะ แต่ว่าข้อดีของเขาเนี่ยนะคะก็คือช่วยในเรื่องของเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง แล้วก็ชะลอการเสื่อมของจอประสาทตาอีกด้วยนะคะ จะมีงานวิจัยมากมายเลยค่ะ ที่นำเจ้าตัวเบต้าแคโรทีนเนี่ยนะคะไปช่วยในการรักษามะเร็งนะคะ ก็ทำให้คนไข้เนี่ย มีความรู้สึกสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ จากการได้รับตัวเคมีบำบัดนะคะ และตัวสุดท้ายในวันนี้นะคะก็คือวิตามินดีค่ะ เราพบว่าคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งเนี่ยนะคะ มักจะมีวิตามินดีในกระแสเลือดที่ค่อนข้างน้อยนะคะทำให้เขาเนี่ยอ่อนเพลียนะคะ แล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันของเขาเนี่ยไม่ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะจะต้องมีการเติมวิตามินดีเข้าไปด้วยนะคะ และรูปแบบของวิตามินดีที่มีความแรงแล้วก็มีความสามารถที่ดีที่สุดนะคะก็คือวิตามิน ดี สาม นั่นเองค่ะ ซึ่งทุกๆตัวที่ปิ่นพูดมานะคะ ถูกรวบรวมมาอยู่ใน NUTRIGA CANZA แล้วค่ะ รับประทานง่ายๆนะคะ เพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดนะคะ ก่อนนอนเอ่อ ก่อนอาหารเช้าหรือพร้อมอาหารเช้าก็ได้นะคะ ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับทุกๆคนได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ถามว่าตัว NUTRIGA CANZA เหมาะสมกับใครบ้างนะคะ เหมาะสมกับคนที่ไม่สามารถรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ได้นะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนในที่นี้น่าจะไม่สามารถรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลูคาวที่กลิ่นค่อนข้างรุนแรงนะคะ แต่ว่าเราใส่เขาเข้ามาอยู่ในเม็ดตอกของ NUTRIGA CANZA เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลของตัว NUTRIGA CANZA นะคะ ที่อยากให้นักธุรกิจทุก ๆ ท่านนะคะ ได้ลองเอาไปพูดคุยกับ end user หรือผู้ใช้ดูนะคะ ก็ขอขอบคุณทาง SCM มาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้เกียรติปิ่นในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟัง part ต่อไปนะคะ จากดรคนสวยนะคะ ดรกิ่งต่อนะคะ กับตัวนูทริก้าอีกตัวหนึ่งนะคะ